ออกมาหกโมงเจ็ดโมงเนาะ
ลูกบ่
สบายดีสบายดีปะล
สวัสูดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สุขสันต์วันพฤหัส
กำลังเตรียมตัวพี่น้องจ๋าสิไปขึ้น
พวกกำลังเตรียมสิไปขึ้นเฮือนสะคอน
ขึ้นเฮือนลุงกิ
พวกกำลังนั่งเต้านั่งร่วมเตรียม
สุขสันต์วันพฤหัสมื้อสันต์วันดี
มื้อทันวัน
เฮ้ย
เนี่ย
ดี
แล้วก็เขาล้างผ้าเนี่ย
จีฮูซิตาเนี่ย
เดี๋ยวหูชีตาเลยมีบ่คนที่ไป
ไปอยู่หำ
ไปบ่เติ้ล
สิรับ
ไปเลยลุงอยากได้อยู่
มีบ่จ๊ะ
ไปบ่ตัวขยะ
มามัม
ไป
อย่างนิ่มเลย
เขาสิไปไป
ใช้เทียบยังไปทางไหนเลย
อย่างนิ่มบ่
เขาห้องน้ำ
มาเล่มาเล่อยู่เด้อนะ
อย่างนิ่มบ่ลูก
มือใส่บาดกา
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
พอตื่นสวย
จับปู
เบิ่มเบิ่ม
ไปแต่งหน้าในโหลดอาวสิออกโหลดแลน
ดำ
อืม
ไปไปไป
ไปกับประเทศพอ
ไป
ไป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 ไหน
อยู่ยุดเย็นยอม
มันฮ้อนบ่จัก
จัก
ฮะฮ้อนคือว่าอยู่นี่
เฮายังฮ้อน
ไปไป
นั่นแหละเจ้าห้องเจ้า
วางลุงหน่อยวางลุงไว้
เอาลุงลุงอย่าง
จะช่วยเพลงง่ายไหม
แม่น
ลุงเอ้ยลุงลุงเอ
ไปแต่หมู่ขึ้น
้ย
โอ้ยเจ็ดโมงเลยแม่
เอาอยากไปอยากได้เฮ้ย
นั่นแหละเจ้าว่า
เจ็ดโมงแล้ว
มันก็จะข่าวแปดคนแล้วเนาะ
ดู
เออเออเดี๋ยวเจ็บจะได้
นี่เยอะเอ้ยเพิ่นมากให้ลุงซื้อให้แบบนี้เด้อไอ้เติ้ล
ไอ้ลูกยิบซื้อหาแล้วลูกเด้อ
บัดลงไปนอนห้านเด้อ
เออ
เด้อ
ลูก
ไอ้ก็ไอ้ก็วกกระดึบเอ้ย
มากบ่เอ้าเดี๋ยวเห็นพัดลมเดี๋ยวเห็นพัดลมปุ๊
มาไหนไหน กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
ปุ๊ใช่เลยเอ้า
เออ
โอ้ยมันบ่อันนั้นเนาะมันบ่คุ้มคุ้งเนาะอะไรก็น้องเติ้ลอยู่ห้องลุงเอ้ยจิ๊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 อยู่กลางน้ำเลยคือเหมือนแท้โอ้ยแจงโพดจะจริงเลยจะจริงเลยไม่ดัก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 เด้โอเค เพิ่นอยากลุกคักบ่คักบ่ทำยิงกี่ฮะน้ำคักบ่ลูกบ่ลูกคักบ่โอ้เขาจะเสียเอามามามาออกมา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 
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเถอะ
บ่จะออนหุ่นซาแซงเด้
สวัสดีจ้าค่ะ
ป๊าด คุณแม่หนูคือสวยแท้
ใส่สีเข้าสุดกับธรรมชาติ
สีอะไร
จะได้กลมเกิน
สีอะไรคะ
เขียว
งูเขียวหางไหม
เขียว พี่น้องเอ้ย สีเขียว
เอียมึงอย่ามาทวงแม่เด้อแล้วจกลงมาให้มึงมึงอีด้านะ
จกมากกับของแนวลูกก็มากอยู่เนี่ยแม่ฮะ
มิสแกน
เออ
อ่า
วัดพระบาทน้ำพุส่งเข้าประกวด
แม่เราบ่สู โอ้ยหัวหน้าว่าให้ร้อง
บ่สิแห่อ้อมแนวใดนี่นะ
สามรอบแค่สามรอบเอาทอดกล้วยไหมทอดกล้วยไหม
คันงายลงมาทับกันนะตั้งแต่สิกะ
สิแห่อ้อม
เรือสองพระองค์หมู่ไป
สิแห่อ้อมแนวใดบัดนี้หือ
ขึ้นบ้านใหม่
โอ้ยเนาะ
จ้า
ตอนนี้กำลังฮุบสาดฮุบเสื่อขึ้นมาพี่น้องเอ๋ย เออ ปูมาปูพี่น้องเอ้ย คือแดดแท้เดะเนาะ มายามมื้อเช้าก็แดดจั่งซี้แหละพี่น้อง
อยู่หันปูนแล้วก็มาเลี้ยวสาดแล้วปูกระเบื้องก็ได้
เอา
เจ็บผัดสายไฟสวย มือแรงเด้จะ เอาไปเปิดตอนแรกเนาะ
เอามือแรงนี่อีกแหละ
เปิดทับโซ่
สุดจะไปสวรรค์อยู่บ่สูวันที่จังไปบื้นมอนเช้าก็ติด
บ๊ะ
บ่เขายังสิไปคนมาอยู่นะ
งานอีก
อันนี้คือไฮไลต์เหรอ
ไปยังได้ก็ได้นะบ่ได้มีเวียก
ไปยังสวรรค์นะ
อันนี้คือไฮไลต์ใช่ไหม?
น่าใช้งอนเล่นๆ
สิไปคือกัน ไปหาหมอ
แต่ว่าเดี๋ยวมืออื่นก็ติดงาน
สิพามันไปหาหมอ เป็นตา เจ็บตาสีนป่งในตา สิไปหาหมอตา
ขางโรงเรียนอะนะ
เออ บ่อนนั่งอิหยังนี่บ่อนนั่งกินข้าว
บ่อนได้บ่ได้ฮู้
มันเลิศมากเลยพี่น้องเอ๊ย
ขี่ก็สิขี่โดยสารหั้นแหล้วไป
หากแคบไปหน่อย
บ่จัก
วงเวียนอาจจะฮู้จักอยู่
หากแคบไปหน่อยเนาะ
บ่อนวงเวียนอาเซียนมันขางมากขางวงเวียนอาเซียนขี่ลงมามันสิมีวงเวียนอันหนึ่งจะวงเวียนอย่างนั้นวงเวียนกระบอกบ่แม่นบ่แม่นจะวงเวียนอย่างนั้นอะ
ฮู้อยู่ โรงเรียนกองเขาว่ะ
เออวงเวียนกล่อง
มันเข้าไปข้างในอีก
อันนี้ สมมุติว่าวงเวียนกล่องหน่อยนะเนาะขี่อ้อมวงเวียนกล่องแล้วลงมาเลย
ได้เวลาแล้วมาสู่เอาเฮ
ลงมาเลยมันสิอยู่บางครัวดอกวงมอตา
ศาสตร์ไหมได้นี่นะศาสตร์ไหมเพิ่งถึงมาไหม
แม่สิเอาไปปูนะ
เตรียมแห่ไปหน่อยสาม
สิเอาไป
เอา
หอบ
ปูอั่น
ไปไป
สิแห่อ้อมหนองพู้นแหล้ว
ย่างอำลา ตายแล้วเว้
แม่อ้อมน้องบ่
ยบ่มีพยางตาม
เอาแห่สามรอบก้อนขึ้น ทอดกล้วยให้ทอดกล้วยมัน
ย่างไปทางไหน โว้ เงินน่ะ ย่างอ้อมก็ได้ใจแต่พูด
ไทย
เนาะไป แม่นอำมาลาย่างไปฮอดหันก็โง่มานี่แล้วก็ย่างอ้อมไปหันแล้วก็โง่มานี่จังเขา
อืม
ย่าง
เออ
นี่ได้นะอ้อมมันนี่นะเนี่ย
อ้อมไปหันแล้วก็โง่โง่ฮอดที่ชามมันก็เขาเลย
อันนี้มันก็บ่ได้อ้อมเฮือนแต่ว่าสิอ้อมมาตายสิย่างตายตายบ่สัก
เอาก็อ้อมเฮือนแต่ว่า
เขาไม่เท่าขึ้นแล้วแต่เด็กๆโคนมันจะเข้าไปโลด
ไปไปไปย่าง
อุ้ยอีแม่เสือเจ้าคืองามท่าแม่เอื้อมเสือแม่มึงงามงาม
โอ้ยเดี๋ยวจะมาแตกขางแตกแอวไปแล้ว
ไปไป
ไปเข้าไปเจ๊แหละ
มาบริษัทคลิปอีกจ้านะ
ญาติมันฮักแล้วว่ะ
มา
ถามลูกเดินน่ะแล้วแล้วใส่เศษเศษเอ่อเล็กเศษ
อ่อยได้ถ่ายให้
กำลังเตรียมขึ้นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นแล้วมื้อเช้านี้แต่ว่ามิ
เห็ดขึ้นแล้วอะไรเนื้อแต่หู เลยเนื้อแต่ผูกแขน
แม่มีแต่ผูกแขน ทำพิธีผูกแขน เพิ่นขึ้นเพิ่นมาไหว้พระอิหยังเรียบร้อยแต่มื้อเช้านี้แล้ว
ไหวค่ะแล้วไม่ได้ก็จะกระไหว
มื้อแลงก็มาไหว้อีก
ย้อยย่อมาค่ะ
มามาเราก็ขึ้นค้ำขึ้นคูนก่อนเราก็ดาย
ย่อมาขอย่อไปเลยได้ย่อออกมาแล้วยายเอาเอาน้ำบ้านตั้งข้างกลางเด้อ
ทางนี้ก็สิเป็นบ่อนอั่น อ่า กับข้าวกับน้ำเนาะ บ่อนวาง บรรยากาศสวนผักสวนหญ้า เย้ พา พาผูกแขนออกมาแล้วจ้า
แดดหนาวยาย
ยายน้ำบานอยู่ไหนนะยาย
พอดีละคนอ้อมมันก็ห่ม โอเคเขียนเขียนอันเสือออกเท่านั้นแหละ
ป้าบอสจ๋าเงินหอใช่ไหม
อื้อแสงแดดส่องแล้วบ่เห็นหยังเลยมื้อนี้
โง่นะ
พอดีแหละอากาศหนาวหนาวๆเย็นเย็น
แดดละได้
อีแม่ซ้อนเข้ามาน่ะเย็นเนาะแซงเข้ามา
ขึ้น
อีแม่เข้ามาพี่แม่
เอาอย่างนี้อยู่ทางนั้น เอาเฮเจ้าเฮ
แล้วเป็นหยังเนาะ
อีแม่เข้ามาทำแม่ปูนไปรูดเสา
เออ
ไม่แม่มามาแม่แม่
ไม่แม่พูดแม่พูดว่าคนเก่งให้พร
โอ้ยใครว่าเก่งว่า
เอ้ยเอ้ยมาเด้อ
ไปเข้าบาลื่นผู้ใหญ่นะโอ้ย
คันสิเว้ากะอดีตพ่อเพิ่นกะจะใหญ่เพิ่นกันแน่อยู่
แม่นะ
โอ้ยพี่น้องขอพายเด้อภาพอาจจะบ่งามปานใดเพราะว่าแสงแดดส่อง
แดดมันส่องเนาะ
ให้ระวังแนวนั้นแนวนี้แล้วก็ถือก็เกิดมากลับมา
ยืมแม่ก่อนเมื่อกี้นะบ่ได้เอาเท
โอ้ยโอ้ยเยี่ยมออกดูลูกทำแพงเยี่ยมออกทำแพง
แม่ก็บอกมา
เงิน
คือแดดแท้
โอ้ย
มันหนาว
ได้แล้วนี่แม่
พอดีทิ้งแดดฮะ
ได้หรือยังนี่
ทิ้งแดด
ได้แล้วสวย
เอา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 
อ้าวอ้าวจับลูกหลาน
มามามา
โดย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีว่า
พร้อมลูกพร้อมหลานมือกับมืองามยามกับยามดีสิตำราบาสีผู้แค่ไหนเจ้าอยู่เพื่อนหยาใหม่เป็นเพื่อนใหม่บ่ได้ใส่หยาจะใครนี่แล้วให้ขึ้นไปกันเหรียญให้ใจ
สาธุ
ดีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มีเด้อโรคที่บ่ให้ใกล้
ใส่ใส่หยา
สาธุ
ใส่
สา
ใส่พลอยใส่เงินใส่คำ
ใส่ผิดใส่บ่อยบ่
ต่อไปก็สิผูกแขนพี่น้องจ๋า
ผูกให้เล่าผูกผูกบ่
ยังไงนะทองเด้อ
อีเมียคุยก่อนกับอีเมียท่านนี้
นั่นอาจจะเก้ายกยก
อามาค่ะ
เอาตัวเบามาได้
เข่าได้เข่าได้ค่ะ
พี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าช่วยจับสองช่องเนาะจ้ะนี่ก็สิเป็นการผูกแขนเอ้า
เขามา
ผูกอ้าวก็มาผูกให้เจ้าของเรือนก่อน
เข่ามา
เอ้าบ่ได้ผูกให้เจ้าของเรือนก่อนบ่
เออผูกผูกหม้อ
กลับมา
ได้เลยเข่า
ผูก
หมอพระเข่าหัวขวัญก่อน
อ๋อ
เออ
ค่ะ
บ่แม่นยังดอก
เออผูกผูกหม้อผ้าขาวก่อนพี่น้องผ้าควันเนาะ
เราก็ดูห่วงเขาแล้วอ่ะ
มาเข่า
เมียมามาเพราะนั่นกับเขานะ
เราเรา
เราก็บ่มากปานใดอีแม่นะ สาธุ สาธุ
รวยเงินทอง
แม่ก็อย่าพา
จากโลกภัย
อย่าพาลูกเที่ยวนะได้ไหมเด้อ
ธรรมดา
อีแม่น่ะบ่อยพาลูกเคี้ยว แต่แต่ลูกน่ะสิพาอีแม่เคี้ยว
จะก็จะพาไปหรอก
มีแห้งอยู่น้ำลูกน้ำหลาน
แม่อย่าพาลูกเคี้ยวหลายลูกสิพาเคี้ยวเองบ่
เออ
อันนี้แม่กระปุก
มา
ใต้ประมาณนี้
เออถามว่าใส่นะคันไข่
เอาใช้ในจุกใครแน่
อืม
เขาปั้นนั่นแหละ
เติมกันอะไรแม่
เขาปั้นเก้านะ
เออเราบ่ว่าเขากันได้
ให้ให้กว่านี้ก่อนแม่แม่
กินน้ำกัน
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ก่อน
เป็นแซ่บกินน้ำกันใส่น้ำกัน
ต้องกวด
กวดก่อน
ปวดก่อนเออแม่ต้องปวดได้แม่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปลุกเจ้าของบ้านก่อนเจ้าของบ้านยืนอยู่เพียง
บอยมาผ่าน
ใช้กับคนเจาะ
เนาะหาย
เมื่อหลังไหนกัน
นั่นแหละเจ้าของนี่
ตัวแซ่มาทัดผัดไปคือน้ำต้นตาดขาดคือน้ำต้นว่างเด้อศัตรูหมู่ให้หายไปคือลมผัดใหม่ไกล
สาธุ
ไกลไกลว่างมวยมาครั้งมาขอเอาไปตามทองเรา
ปิ้งลิง
ลงไป
สาธุ
จ้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล้อง
เบิดมีแต่แนวดีๆบ้าง
อืมมีแต่แนวจบแนวดีแนวห่างแนวนี้อืมอ่าหายกว่ามีโลกที่กวดออกให้เจ้าเขียนคือไข่ปอกคนที่ปลูกเอาควรจะได้ วันนี้ขึ้นเพื่อนใหม่ใส่หยาเต็ม เพื่อนเจ้าไปปลูกใหม่ๆหยาบ่ใส่พ่อไผ่นี่จะเจ้าสดเจ้าใส่คือแก้วคือแหวนพ่อแม่ผูกแขนพมือแม่นมือจุกมือดีมือเศรษฐีกับมือนี้มือห่างมือนี้กับมือเด้อ
สาธุ
ความจะได้ความไข่บ่ให้มีสั่งลูกผู้เป็นเจริญ
สาธุ
น้ำแม่น้ำเอือดน้ำน้อง
เลิศเข้ามาเด้อ
สาธุ
แห้งมันคงขนมแกนจ้า
สาธุ
เจ้าเจ้าน่ะเป็นผู้เว่าวันนี้เป็นผู้
เจ้าเป็นผู้ว่าก็จะเป็นผู้ผูกเออ
ได้ความไข่นี่มันสิแตกเทื่ออยู่บ่ล่ะ
นี่ก็จะเป็นพิธีผูกแขนเนาะขึ้นบ้านใหม่คุณอาหมีนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่คุณอาหมี ขอให้คุณอาหมีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งๆเด้อ